สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายเรสิพาย่างไก่บ้านค่ะพี่น้อง ย่างไก่บ้านนำยายเด้อค่ะ ย่างเป็นขาเลยพี่น้อง ย่างไก่บ้านค่ะ เหลืองแอมแต้มพี่น้อง ไก่ก็สิอยากเหนียวแน่เด้พี่น้อง ไก่บ้านค่ะพี่น้อง ไก่ลงเขาเขาเจ้านะค่ะพี่น้อง ญาติกันนี่แหละของนา เจ้าของนาเขาให้ฆ่าไก่ ให้ขังไก่แล้วก็เลยเอามาคั่วขาย ยายก็เลยเอาซื้อนำเพิ่นตัวหนึ่ง สุกแล้วพี่น้อง เหลือแอมแต้มแล้วพี่น้อง เป็นไก่ผู้มันกับเนื้อแดงๆพี่น้อง ต้องยายมักน้ำปลา ไก่ย่างน้ำปลา มันจะแซ่บบ่ค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง สุกแล้วค่ะพี่น้อง ไปกินนำยายเด้อ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง กินนำยายเด้อค่ะ บัดนี้ คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ